ตวงน้ำมันสัดส่วนน้ำมันกับ ตัว auto lube นะครับ ก็คือน้ำมัน 2T นะครับ มันจะเขียนไว้นะครับสองส่วนนะครับที่เราต้องดูส่วนแรกก็คือตัววาล์วน้ำมันตัวด้านล่างนี้ครับ สวัสดีครับพบกับช่อง BomTaiDan นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาบอกวิธีการใช้งานเครื่องตัดหญ้า การใช้งานแล้วก็การสตาร์ทเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวที่จะเอามาสาธิตวันนี้ให้ดูก็จะเป็นตัวเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานแล้วก็การสตาร์ทเครื่องตัดหญ้ากันนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ เดี๋ยวเรื่องแรกนะครับมาที่การผสมน้ำมันในการเติมเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะกันนะครับ ก็ ถ้าเราซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับ ร้านทั่วไปหรือร้านที่ผมซื้อมานะครับในออนไลน์นะครับ มันจะมีตัวกระบอกตวงในการตวงน้ำมันสัดส่วนน้ำมันกับ ตัว auto lube นะครับ ก็คือน้ำมัน 2T นะครับ มันจะเขียนไว้นะครับกระบอกตวงตัวนี้จะมี 2 ค่าให้เราเลือกนะครับ ถ้ารุ่นของที่เราซื้อมานะครับเป็นแบบ 25:1 นะครับ ก็ดูที่ด้านที่เป็นเขียนว่า 25:1 เห็นไหมครับมันเขียน 1:25 เลขด้านล่างนะครับกระบอกตัวนี้นะครับมี 2 ค่าให้เลือกแล้วก็มี 40 1:40 นะครับ ตัวเครื่องตัดหญ้าของผมรหัส 411 2 จังหวะตัวนี้นะครับ ก็ใช้เป็น 1:25 ก็ใช้ด้าน 1:25 นี้ครับ วิธีการใส่น้ำมันนะครับ เราต้องใส่น้ำมัน เบนซินแก๊สโซฮอล์9591 นะครับ ไปให้ถึงขีดนี้นะครับ มันจะมีถึงขีด มันจะเขียนลูกศรไว้อยู่ครับแก๊สโซไลท์นะครับ ก็เติมไปให้ถึงขีดนี้นะครับ แล้วมันจะเขียนคำว่า oil นะครับ ก็คือใส่น้ำมัน 2 ทีนะครับ ตั้งแต่ขีดด้านล่างนะครับ เนี่ยมันมี 2 ขีดใช่ไหมครับ เราเติมน้ำมันเบนซินมาถึงตรงนี้ แล้วก็เติม น้ำมัน 2 ทีหรือ auto lube นะครับ ไปให้ถึงขีดบน ตัวน้ำมัน 2 ทีก็เราก็ใช้ผมใช้ตัวนี้ครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ โอเคนะครับ วิธีการสัดส่วนการเติมน้ำมันของเครื่องผมก็เป็น 25:1 ก็ใช้ ตัวนี้ในการตวง แล้วก็เติมเข้าไปในเครื่องนะครับ ต่อมานะครับวิธีสตาร์ทเครื่อง เรื่องน้ำมันก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีสตาร์ทเครื่องนะครับ เรามาดูที่สวิตช์กันก่อนนะครับ สวิตช์ตัวสตาร์ท ตัวนี้นะครับคือสวิตช์ ตรงที่อยู่มือขวาของเรา ถ้ากดขึ้นนี่คือการปิดสวิตช์นะครับ ถ้าเราจะเปิดสวิตช์เราก็กดลง ตัวนี้ล็อกได้ครับ ต่อมาครับเรามาดูที่ตัวเครื่องกันครับ มันจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับที่เราต้องดู ก็คือ ส่วนแรกก็คือตัวสวิตช์น้ำมันนะครับ ตัววาล์วน้ำมันตัวด้านล่างนี้ครับ ก็ดันลงนะครับ ก็คือเปิดวาล์วน้ำมันให้น้ำมันไหลลง ตัวนี้ก็คือโช้คนะครับ ตัวนี้เวลาสตาร์ทไม่ติดหรือสตาร์ทครั้งแรกนะครับ ก็ให้ดันโช้คขึ้นนะครับ เมื่อสตาร์ทติดแล้วนะครับ ให้ดันโช้คลงไปที่ล่างสุดนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คนะครับ ถ้าติดครั้งแรกติดยากก็ดันโช้คขึ้นก่อนได้นะครับ ถ้าติดแล้วก็ดันลงให้เรียบร้อย น้ำมันเอาลงนะครับ แต่ก็เปิดสวิตช์เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดู ผมเพิ่งเติมน้ำมันไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทโดย ปิดโช้คดูก่อนนะครับว่าสตาร์ทได้ไหมเพราะว่าผมเพิ่งใช้ไปเมื่อวานไม่ได้ดันโช้คขึ้นนะครับก็เอาลงไว้นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดู เมื่อติดแล้วนะครับก็ดันโช้คลง เมื่อกี้นะครับ ตอนสตาร์ท ก็เพิ่งเติมน้ำมันเมื่อวานนี้ใช้น้ำมันไปเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็เพิ่งเติมน้ำมันไป แล้วก็เมื่อกี้เวลาสตาร์ทดึงประมาณ 2-3 ทีแล้วมันไม่ติดนะครับผมก็เลยที่เห็นนะครับ ดันโช้คขึ้นนะครับแล้วก็สตาร์ทแล้วเครื่องก็ติดนะครับแล้วก็เมื่อเครื่องติดนะครับเราก็ดันโช้คลงไว้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวต่อมาวิธีการดับเครื่องนะครับซึ่งวิธีการดับเครื่องนะครับเมื่อเราตัดหญ้าเสร็จนะครับให้เราปิดวาล์วน้ำมัน เพื่อไล่น้ำมันที่ค้างที่มันลงไปแล้วนะครับให้ไล่ให้มันไปเผาไหม้ให้หมด เพื่อจะได้ไม่เหลือค้างในเครื่องนะครับแล้วก็เวลาจะหยุดใช้เครื่องนะครับก็เทน้ำมันออกจากตัวเครื่องให้หมดนะครับเพราะว่ามันน้ำมันค้างไว้มันจะไปกัดพวกซีลยางอะไรต่างๆในตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการในการเลิกใช้น้ำมันนะครับผมจะสตาร์ทแล้วก็ปิดวาล์วจนเครื่องมันดับเองนะครับเดี๋ยวสตาร์ทอีกรอบนะครับ รอบนี้น่าจะสตาร์ทง่ายแล้วครับเดี๋ยวผมไม่ต้องดันโช้คขึ้นนะเดี๋ยวโช้คลงไปเลยไม่ต้องดันโช้คขึ้นเดี๋ยวสตาร์ทเลย เพราะว่าเมื่อกี้ติดไปแล้วนะน่าจะสตาร์ทง่ายก็กดสวิตช์ให้เรียบร้อยดึงเลย ติดแล้วครับ ต่อมาเราก็ปิดวาล์วน้ำมันนะครับเพื่อไล่น้ำมันที่มันอยู่ข้างในให้หมดนะครับก่อนหลังเลิกใช้งานนะครับ วาล์วน้ำมันอยู่ด้านล่างนะครับเราก็ดันขึ้นมานะครับ แล้วก็ปล่อยตัวเครื่องให้ มันดับเองครับ โอเคนะครับ ตัวเครื่องดับไปเองแล้วครับตัวนี้ก็คือเราปิดวาล์วแล้วก็ให้ ตัว เครื่องมันเผาไหม้น้ำมันที่ค้างอยู่ข้างในไล่น้ำมันออกให้หมดนะครับต่อมาเราก็เทน้ำมันออกจากตัวพักน้ำมันนะครับก็คือถังที่เราเทน้ำมันใส่นั่นแหละแล้วก็เทน้ำมันออกแล้วเอาเครื่องเก็บไว้นะครับก็เป็นการ ดูแลให้เครื่องมันใช้งานได้นานขึ้นนะครับถ้าใครมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ช่อง BomTaiDan ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้ลืมแนะนำส่วนไหนไปก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับผมไม่ใช่ช่างนะครับผมเป็น user หรือผู้ใช้นะครับก็แนะนำได้ในระดับหนึ่งนะครับก็แนะนำการใช้งานที่ ประสบการณ์นะครับในการใช้งานก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ ให้ความรู้กันสำหรับคนที่ใช้งานไม่เป็นนะครับ ถ้าสำหรับใครที่แบบมีอะไรแนะนำติชมก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปช่องได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวบางทีผมอาจจะแนะนำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมแนะนำหรือสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องมือช่างก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวจะหามารีวิวกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ก็กดติดตามแล้วกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ